เอา เอา โอ้ย อ่อนซ้อนเอ้ย อยากกลับคืนมาอยู่ได้เพิ่นเลยเนาะ อยากได้วาง 15 16 นี่เบิ่งเลยเนาะ นี่แหละครับ งานประเพณี งานเซิงบ้านเฮา ได้มาแสดงออก เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง ที่ได้มีส่วนร่วมทั้ง 18 หมู่บ้านของตำบลหนองไผ่เฮา
ครับ การร่วมมือร่วมใจของพี่น้องทั้ง 18 หมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองท้องที่ ฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับ บ่ทันได้จบเด้อพี่น้อง บัดนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว เพิ่นสิไปเต้น บ่คันบ่ถนัด ตีก็ได้ ตบกลองก็ได้ มีละความสามารถนะครับ พี่น้องครับ นางรำนางฟ้อน โอ้ย อีแม่ข่อยจะมาเป็นตลกแบบเนี่ย อปพร ครับ เจ๊น้อย เบิ่งเด้อเจ๊น้อย อีแม่ข่อยเลย หน้าวันไหนลุกขึ้นนี่ โอ้ไม่ นี่คือท่าน สวต นะครับ สวต ดาราพร อสม ก็อยู่ตรงนี้